อร่อยไหม รีวิวเมืองครับ บรรยากาศ เช้านี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้จะพาไปหาที่พักในโซลนะครับ เราได้จองไปแล้ว ก่อนไปแล้วก็จะมาเติมบัตรทรีมันนี่นะครับ เติมบัตรทรีมันนี่เพื่อขึ้นรถไฟฟ้าของเกาหลีนะครับ ต้องเติมบัตรก่อนนะครับ เราเติมบัตรไปหนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นวอนนะครับ หนึ่งหมื่นวอน แล้วก็จะได้ อืม อันนี้ครับยอดคงเหลือของเรา หนึ่งหมื่นห้าพันวอน ครับสำหรับการจองที่พักเราก็จองในแอป Agoda นะครับ เป็นแอปที่ถูกที่สุดนะครับ เท่าที่ดูมานะครับ เราจองที่เมียงดงนะครับ เกสเฮาส์โคโมนะครับ อยู่ใจกลางโซลเลยนะครับ ใกล้ๆสถานีรถไฟ
ลงไปอีก สายสามครับ สายสามไปฝั่งไหน อันนี้สายสีเขียว นี่สายสีน้ำเงิน ข้างหน้าครับ สายสีส้ม ไปในเมืองโซล โรงแรมมุนโอ้ สูงมาก <laughs> ไม่รู้ แท็กซี่ไกลบ่ล่ะ สถานีแล้วครับ กว่าจะลงมาได้ก็เล่นเอาเหนื่อย หนักกระเป๋ากระเป๋าใบใหญ่ คุณนายก็เหนื่อยหนักกระเป๋า นะครับเราจะไป จำวอนจำวอน ไปจำวอนใช่ไหม ใช่ไหม
ชุง
ไหนสถานีต่อไปอ่ะ สถานีต่อไป อ่าไปจำวอน ไปลงที่
รามมูโล
ชังมูโลนะครับ รอรถไฟ โอเค มาแล้ว
이번 역은 충무로, 충무로역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 사 호선으로 갈아타실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다. 이 역은 횡단보와 전동차 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. This stop is Chungmuro. Chungmuro. The station number is three three one.
ไปต่อ เหลือหมื่นสี่ โอ้ยเชื่อ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว นะพักก่อนมา พักก่อนพักก่อน เนี่ย เหนื่อย พักก่อน พักก่อนแฟนบอกให้พักก่อน ประตูหนึ่งครับขึ้นประตูหนึ่งนี่นะ ประตูหนึ่งก็ฮอดแล้ว อีกชั้นเดียว พักเหนื่อยก่อน ถึงที่ที่พักเรียบร้อยครับที่พัก
ฝนมันตกเนี่ย
โอ้รถมาพอดี
โอ้ย
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมกว่าจะถึงที่พักตอนนี้เรามาถึง ที่พักแล้วครับที่พักของเราก็นี่เลย คอมโมนะครับ ผมจองไว้ห้าคืน ประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นวอนนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ครับ ร้านน่ารัก เปิดประตูเข้าครับ ก็ต้องปิดด้วย บรรยากาศครับ บรรยากาศ น่านั่งมาก ฝั่งนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ อันนี้ก็สามารถดูหนังสือได้นะครับ นะครับ นั่งจิบกาแฟชิวๆโซฟานิดๆตอนนี้ก็ นี่ครับอยากกินกาแฟก็สามารถชงกินได้ฟรี มีบริการขนมปังกาแฟนี่ครับ ไมโครเวฟ ก็กระดาษทิชชู่ผ้าอยากได้ก็มาหยิบเอานะครับ นะครับ ก็บรรยากาศดีครับเดี๋ยวพาไปดูห้องของเรา นี่คือทางเข้าห้องครับ ห้องของเราหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับห้องนี้เลย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปดูห้อง อ่ากดผิด ครับ เชฟ
ฝนตกบ่
นี่ครับห้องพักของเรา ก็จะ แคบๆหน่อย นี่ครับคุณผู้หญิง นี่ครับมีแอร์ให้ครับมีแอร์บริการ นี่คือสภาพเตียงนอนครับ ถือว่าโอเคครับ ของนู้นเป็นกระจกครับ มีห้องน้ำห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นที่ มีตู้เย็นทีวีที่ชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะครับ เปิดไฟแป๊บ ดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำถือว่าโอเคครับ ห้องน้ำโอเค นี่ครับ อยู่ที่ในเมียงดงเลยที่พัก นี่ครับอันนี้ดึงขึ้นได้ ปรับแสงได้ เราก็จะมาพักผ่อนนะครับ พักผ่อนห้าคืนหกวันนะครับ ห้าคืนหกวันที่นี่ก็จองไว้ ก็รวมหนึ่งแสนสามหมื่นวอน รวมกันนะครับรวมห้าคืนเลย เขาจะหักในบัตรเครดิตต้องใช้บัตร ใช้บัตรเขาจะหักในบัตรเลย นะ ครับ เดี๋ยว ขอพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาออกไปเดินค่ำๆนี่นะเดี๋ยวพาออกไปเดินเมียงดงนะครับ ด้านนอก แล้วเจอกัน